สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง ปัจจัยชี้ขาดรัฐบาลเพื่อไทย การเมืองผ่านร้อนผ่านฝนมา 3 เดือนเต็มหลังการเลือกตั้ง 14 พฤษภาคม จนมาถึงฉาก “ใกล้จบ” เพื่อไทยพลิกสถานการณ์จากพรรคอันดับ 2 ขึ้นมาเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล โดยไม่มีก้าวไกล ไม่แตะมาตรา 112 เดินหน้ารวบรวมเสียงสสส่วนใหญ่จากพรรคขั้วอำนาจเดิมเตรียมจัดตั้งรัฐบาลพิเศษ เบื้องต้น 278 เสียง ส่วนจะไปถึง 315 เสียงหรือไม่ ขึ้นอยู่กับคำตอบของพรรครวมไทยสร้างชาติ ภายใต้เงื่อนไขตกลงกันว่า ทุกเสียงทุกพรรคจะโหวตสนับสนุนแคนดิเดตนายกพรรคเพื่อไทย ซึ่งก็คือนายเศรษฐา ทวีสิน ส่วนเสียงสวจะหนุนแบบเต็มคาราเบล เหมือนที่สววันชัยสอนสิริบอกไว้หรือไม่ ต้องรอลุ้นกันต่อไปแต่ไม่น่าจะมีปัญหาเพราะเงื่อนไขเดิมคือก้าวไกลมาตรา 112 ถูกถอดออกไปแล้ว จากภาพรัฐบาลผสมสูตรสลายขั้วที่พอเห็นภาพเงารางๆสังคมแบ่งเป็น2แนวคิดทั้งสนับสนุนและคัดค้านนำมาซึ่งความขัดแย้งสร้างความเหน็ดเหนื่อยให้กับพรรคแกนนำอย่างเพื่อไทยพอสมควรการมาเป็นผู้นำรัฐบาลการทำงานการเมืองก็เหนื่อยตลอดคณิตศาสตร์ที่ออกมาจากการเลือกตั้งตัวเลขที่ออกมายิ่งทำให้เหนื่อยมันจะง่ายขึ้นถ้าพรรคเพื่อไทยได้แลนสไลด์แต่ก็ไม่ได้เราก็ต้องยอมรับและอยู่กับความเป็นจริงว่าเราไม่ได้แลนสไลด์นายเศรษฐาระบุพรรคเพื่อไทยพยายามชดเชยเยียวยาปากท้องและความรู้สึกของประชาชนที่ผิดหวังกับการเมืองหลังการเลือกตั้งด้วยการประกาศนโยบายบริหารประเทศที่จะลงมือทำทันทีหลังได้เป็นรัฐบาลเริ่มจากการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับมรดกคสช.ต้นตอปัญหาทั้งหมดทั้งมวลของประเทศด้วยกลไกสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสร.ที่จะอนุมัติให้ทำทันทีในการประชุมคณะรัฐมนตรีนัดแรก เดินหน้าดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาททั่วไทย นโยบายฟื้นเศรษฐกิจที่เพื่อไทยชูเป็นพระเอกไว้ตอนหาเสียงเลือกตั้งลดค่าไฟฟ้าค่าน้ำมันทันทีเพื่อบรรเทาภาระค่าครองชีพค่าใช้จ่ายรายวันให้กับประชาชนพักหนี้เกษตรกร 3 ปีพักหนี้ธุรกิจ SME 1 ปีเพื่อให้ลืมตาอ้าปากได้เต็มที่หลังได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิดช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเพื่อไทยถูกจัดหมวดหมู่ให้เป็นพรรคอนุรักษ์นิยมรูปแบบใหม่แต่ก็โดดเด่นในเรื่องนโยบายเศรษฐกิจโดยเฉพาะการยกระดับความเป็นอยู่ของประชาชนรากหญ้า ครั้งนี้กว่าจะช่วงชิงโอกาสเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลมาได้ ก็ต้องแลกกับการสูญเสียต้นทุนมหาศาล จะเรียกกลับคืนมาได้หรือไม่ ฝีมือแก้เศรษฐกิจจะเป็นตัวชี้ขาด ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ